สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ ป้ายรถเมล์ตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะเดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำไทรน้อยแล้วก็วัดไทรใหญ่นะครับ รถเมล์ที่เราจะไปคือรถเมล์สายสองขีดสามหกขอบคุณข้อมูลจาก เพจรถเมล์ไทยแลนด์แฟนคลับนะครับ นี่ครับรถที่เราจะไปนะ ประมาณค่าโดยสารอยู่ที่แปดบาทนะครับ ประมาณนี้มีนาข้าวด้วยนะครับแถวไทรน้อย ปลูกข้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยนะส่วนตรงนี้คือลานจอดรถนะครับทั้งหมดเลยนะ อยู่นี้ ตลาดน้ำไทรน้อยอยู่ด้านหน้านะ ของกินต่างๆในโซนนี้เนี่ยพวกหมูปิ้ง ขนมเสื้อผ้า อยู่นี้ทั้งหมดอะของเล่น เสื้อผ้าด้านนู้นไอ้พวก สร้อยพระเครื่องนะอยู่โซนนู้น พวกกล้วย ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย กระเป๋าแล้วก็พวก ของกินต่างๆเนี่ยอยู่ มีตะโก้ด้วยนะตะโก้ กล่องละยี่สิบห้า เนี่ย มีกล้วยแล้วก็มีผัก อยู่นี่ขอบคุณนะครับ ด้านนี้โซนประชาสัมพันธ์ มีขายข้าวก็มีนะ ตลาดเพิ่งเปิดนะผมมาเช้ามากวันเนี้ย หมูย่างนครปฐม อันนี้ผักนะ
มันเหมือนไม้ด่างนะลูกหายากหายากไม้ด่าง
ของมันจะแบบเพิ่งเปิดอ่ะทุกคน
ลอง search ดูลูกลอง search ดู
หมูย่าง หมูย่างนครปฐม
อร่อยอร่อยลูกชิมได้นะมาชิมก่อนถ่ายอย่างเดียวไม่รู้รสลูกไปชิมแล้ว
ใช่
ถ่ายอย่างเดียวไม่อร่อยต้องชิมก่อนชิมได้ลูกไปชิมหน้าร้านเลยไม่เป็นไร
มีต้นชาร์จได้ดิ
เออเป็นไงพันนอกหายาก
นอกหายากนะ
ครับ
พันกอริลลา
เพิ่งลองมาครั้งแรกเลยวันนี้ สุ่มถ่ายนะได้ครับ อันนี้เป็นพวกแบบ หมวกนะ ก็พัดเนี่ย ราคาตามนี้ ด้านนี้เป็นข้าวหลามหนองมนนะครับ
ข้าวหลามหนองมนนะจ๊ะ
ข้าวหลามหนองมนสี่สิบห้าบาทนะ
จ้า
มีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเลย
สดเนาะสด
แบบเล็กก็มีนะ
จ้ะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็พวกขนมนะขนมของฝากนะสตรอเบอรี่ปั่น ลูกชิ้นปลากาย ขนมหวานต่างๆนะยี่สิบบาท ยำมะม่วงเนี่ยมะม่วง แล้วก็กะปินะ
ที่ร้านมีน้ำปลาหวานกุ้งกะปิหวานกุ้งแล้วก็กะปิปลาย่างค่ะกะปิปลาย่างหาทานยากนะ
กะปิ กระปุกละยี่สิบนะแถมกระปุกห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้
อร่อยนะ
มะม่วงก็มีนะครับเม็ดยี่สามสิบสิบเก้าสิบ ประมาณนี้
อันนี้แถมน้ำจิ้มด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ถ่ายไว้เดี๋ยวช่วยโปรโมทนะ
ได้ค่ะ
ครับ ตรงนี้มีสารเนี่ยนะครับถูก ตรงนี้มีสับปะรดนะครับ แล้วก็พวกน้ำตาลสดนะปลาหวาน ข้าวหมากขนมไข่พวกขนมต่างๆกล่องละห้า น้ำพริกต่างๆมีพืชเลยนะกระปุกละยี่สิบห้า มีทุกแบบแบบเผาน้ำพริกเผาน้ำพริก เผากุ้งน้ำปลาร้าบองก็มีนะ ประมาณนี้ แล้วก็มีหน่อไม้ด้วยครับ ถุงละสามสิบแล้วก็ถุงละหกสิบเลยนะ ขอบคุณนะครับ เลมอน อาเสียน้อยหมูสะเต๊ะนะครับ มีพวกขิงดองนะขนม ขนมปัง กระเทียมนะน่าจะใช่ แล้วก็หมูสะเต๊ะนะชุดละแปดสิบเนี่ยประมาณนี้นะ
ได้ค่ะมีห้าสิบแปดสิบร้อย
ชุดละร้อย ชุดละห้าสิบ แล้วชุดละแปดสิบนี่กี่ไม้ครับ
เออสิบสองไม้ค่ะ
สิบสองไม้
แล้วก็สิบหกไม้ร้อยหนึ่งจ้า
สิบหกไม้ร้อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ชุดเล็กสุด
ชุดเล็กแปดไม้ค่ะ
แปดไม้ครับ
ค่ะ
ตามนี้นะ
ค่ะ
ชื่อร้านว่าอาเซียน้อยหมูสะเต๊ะนะครับ รับด้านนอกนอกสถานที่เลยนะ ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น้อง น้องบิ่มหรือน้องหมิ่มอ่ะหมิ่มมั้งหมิ่มทะเลแดดเดียว ปลาจาระเม็ดทอดสำลีแดดเดียวเนี่ยประมาณนี้มีปลาทูต้มเค็มหมึกแดดเดียวหล่นอินทรี ก็ปลาทอดด้วยนะ นี่ ปลาอินทรีทอดก็มีปลาจาระเม็ดทอด น่ากินมากครับผม ส่วนด้านนี้แบบพวกเป็นปลายไก่ทอดเนี่ยสิบบาท ส้มโอขาวใหญ่ครับ ได้เมล็ดเนี่ยส้มโอ มีน้ำตาลมะพร้าวนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ มะนาวยี่สิบบาท ส้มโอครับสี่สิบสี่ลูกร้อยห้าสิบ ไซส์โลมาสามสิบห้าบาทสามลูกร้อยเจ็ดลูกสองร้อย ประมาณนี้นะส้มโอขาวใหญ่และเมล็ดทีละทับทิมทอง นี่ร้านไส้กรอกนะครับลมควัน ประมาณนี้ ก็มีข้าวแตนเนี่ยนะ ประมาณนี้นะ มี พวกปลาเชื่อมพวกนี้ หอยดอง ของกินของใช้ของเล่นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ แล้วก็พวกไข่ไก่กุ้ง ชุดชั้นในสตรีอ่ะ ปลาแดดเดียวก็มีข้าวแกง วัตถุมงคลต่างๆนะครับอยู่ในกำไรพวกนี้แล้วก็ มีน้ำผึ้งนะแล้วก็ไชโป๊ ผลไม้น้ำส้มคั้นมีปลาทอดอยู่ตรงนี้ ปลาตะเพียนต้ม เค็มถุงละเจ็ดสิบ ปลาซาบะย่าง เจอเป็ดพะโล้แล้วนะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะรอแป๊บนึง ลงเริ่มเยอะละ ตรงเป็ดพะโล้เห็นนะ น่ากินมาก ปลาสลิดแดดเดียว เขากำลังผ่า ดูส่วนอื่นเลยอะ ด้านนี้ทับทิมครับสดผลไม้นะ ข้าวแกงปักใต้ แกงประมาณนี้ ปลาสลิดโลละสองร้อยบาทน่ากิน น่าเอาไปทอดกะละแมมีขาย สามสิบห้าสามอย่างร้อย มีกะละแมแบบดั้งเดิมนะใบเตย แล้วก็ข้าวเหนียวแดง เป็ดพะโล้ครับ เป็ดพะโล้เจดา เป็ดย่างสามร้อยแปดสิบ ตัวละสามร้อยหกสิบน่ากินมากเลย สับเป็ดย่างนะ ผักผลไม้เยอะมากแล้วก็ไก่ย่าง ไก่อบไก่ต้มน้ำปลา ตรงนี้ ก็ เซ็ตเนี้ยห้าสิบแล้วก็ ส่วนไก่ย่างเขาสวนกวางร้อยห้าสิบบาท ไก่ต้มน้ำปลาครับ ถุงละยี่สิบ
ให้ เอฟ ซี มาอุดหนุนเยอะๆนะครับ ให้ เอฟ ซี มาอุดหนุนเยอะๆนะครับ
ครับ
เลยค่ะร้านนี้สะอาด
ขอบคุณนะครับ
ไก่ย่างวัดไร่ขิงนะคะ
ครับ
อร่อยจ้า กินแล้วไม่ต้องวัดดวงยังไงก็อร่อย
อร่อยมากเลยกินแล้วจะประทับใจสะอาดด้วย
อันนี้ร้านป้าสมหวังค่ะ
ผมหวัง
ร้านป้าองุ่นสมหวังนะคะ ขายสมหวังกระจับถั่วต้ม ใส่กระจับเนี่ยขายดีมากเลยเนาะเหลือแค่นี้แหละ จ้า ถ่ายป้าด้วยเหรอ ขอบคุณค่ะอุยตายขอโทษนะคะ
จะ จะได้
น่าจะมาถ่ายตอนสาวๆจะดูไม่ได้เลยอ่ะ
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ครับเชียร์โปรโมท
เขาหมดรู้ป้ารู้
ขอบคุณนะครับ
จ้าจ้า
ผมเพิ่งมาครั้งแรกบอกว่า
จ้าจ้าโปรโมทให้หน่อยนะจ้า
ได้ครับได้ครับ
ร้านไก่ย่างวัดไร่ขิงขอบคุณค่ะ
ร้านป้าองุ่นนะของดีศรีประจัน มีกระจับสมหวัง
มีสมหวังกระจับสับปะรดบูแลและถั่วต้ม แล้วน้องชายไปตรงร้านละช่องด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ละช่องละช่องไทยเขาอบกันใหม่ๆน้ำกะทิอร่อยมาก
ครับ
จ้า
ด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยขายผักหมดเลยนะกระเทียมพวกนี้เป็นต้น ลอดช่องนะครับ ถุงละยี่สิบบาท
แวะเลยจ้า
แล้วก็พวกขนมจีบหมูก๋วยเตี๋ยวหลอด สามสิบ เครื่องสำอางเครื่องประดับพวก gift shop อยู่ตรงนี้หมดนะ
จ้า เล็กใหญ่ก็ยี่สิบบาทเลยจ้า
นี่ทางเข้าวัดไทรใหญ่ โอ้ตรงนู้นเยอะ เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเคลียร์โซนนี้กัน นี่คือผักนะครับ แล้วก็พวก ส่วนใหญ่มีแต่ผักกับผลไม้นะทั้งหมดเลย ขายด้วยกัน มีไอติมด้วยนะไอติมกะทิ ผลไม้ หมูยอพริกไทยลูกชิ้นหมู ขายแมสก็มีนะของกินเยอะมาก ลองมาดูกันได้ ส่วนใหญ่อะที่อยู่ข้างหน้าผมอะ จะเน้นขายผักกับพวกของกินทั้งหมดอะ ตอนนี้ มีทั้งขนมรังผึ้งทองม้วนสดนะ พวกต้นไม้ก็มี ผลไม้แช่อิ่ม สามถุงร้อย ถุงละสามสิบห้าขนมไทย กล้วยฉาบ พวกผักแล้วก็พวก ปลาสลิดแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวน้ำผึ้ง ของกินเยอะ ผมจะถ่ายแค่บรรยากาศพอเนาะ ประมาณนี้ หมดแล้ว โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดห้ามให้อาหารนก อันนี้น่าจะแบบที่วางพวก อาหารปลา เนี่ย ตรงด้านนู้นมีตู้อ่ะ หยอดแล้วนี่ก็เอาอาหารปลาเนี่ยใส่ ให้อาหารปลาตรงนู้นแบบที่เขาทำ โอ้ปลาเยอะว่ะ โอ้ตรงนู้นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมคงไปไม่ไหวอ่ะ ต้องมาดูเองนะฝั่งตรงนั้นอ่ะ ปลาสวายพืบเลยทุกคนดู บรรยากาศดีมากครับลองมาดูนะ มีตู้อาหารปลาครับอยู่ตรงนี้นะ กระป๋องละสิบขนมปังถุงละสิบบาทเหมือนกัน ใส่เหรียญตรงนี้ปึ๊บจากด้านบนมันจะลงมาใส่ในถัง ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นโซนแบบขายปลานะครับไว้สำหรับปล่อยอะจุดปล่อยปลาอยู่ตรงนี้ ที่อยู่ข้างๆผมนะ ปล่อยลงทะเลข้างล่างเอ้ยลงแม่น้ำไม่ผิด ประมาณนี้ ผมมีสะพานน่ากลัวมากนะ นู่นน่ะ รถกำลังตักไอ้พวกผักตบชวาอยู่ ที่ขวางทางน้ำครับไกลๆเห็นไหม น่าเที่ยวมากตลาดเยอะกว่าที่คิดอีกอ่ะ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะ ลองมาเหอะโดยเฉพาะฝั่งขวานะผมเดินไม่ไหวอะ กว้างแล้วของกินเยอะมาก ประมาณนี้นะผมลองไปถ่ายให้แป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายอะ ไปลุย ใครเขาทิ้งขยะตรงนี้วะเนี่ย เมื่อกี้เรามาฝั่งนี้นะด้านซ้ายเดี๋ยวเราจะไปฝั่งด้านขวาผมจะถ่ายนิดนึงนะ ลงมาเราเดินลงสะพานนะตรงนี้จะมีจุดถ่ายรูปนะอยู่ตรงนี้ เนี่ยป้ายเขียนว่าป้ายยินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์วัดไทรใหญ่อยู่ตรงนี้ ตรงไหมว่าเดินจากตรงนู้น สะพานเนี่ยข้ามมาเพื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าอยากจะถ่ายรูปนะ ตรงนี้จะเป็นแบบพวกตึกรามบ้านช่องแบบสมัยโบราณนะ มีดาดฟ้าด้านบนอย่างเงี้ย ส่วนด้านนู้นจะเป็นริมน้ำมาอยู่ไกลๆตรงนู้นของกินก็ประมาณนี้นะผมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ประมาณนี้นะโซนเนี้ย โอ้โห
กินนี่ไหมสองห่อห้าสิบ
สะพานแขวนมงคลประชารัฐอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์ สะพานที่ผมบอกเอ้ยมันเสียวๆน่ากลัวไม่รู้ ลองเดินดูนะ โหถ้าไม่มีผักตบชวานี่สวยมากเลย จบแล้วพอมีผักตบชวา ไม่ได้ ทางน่ากลัวใช้ได้เลย มีเชือกล้างไว้นะ เป็นที่กั้นนะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไทรใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในว่ามีอะไรบ้าง